ตำบลคอนสาร
แม่นบ่ อำเภอคอนสาร
อำเภอคอนสาร จังหวัดชัยภูมิจ้ะ มีสามโตวจ้ะ น้องขวัญทิพย์จ้ะ
เป็น
สองปีกว่า แม่วง
ร้อยสี่สิบจ้ะ สถานะท้องได้สามเดือนกว่าแล้วจ้ะ อัลตราซาวด์เรียบร้อย
ปีหกเดือน อันนี้ปลาปัง
ส.ศิริชัยฟาร์ม บริการขนส่งงัวควายทั่วประเทศ ประสบการณ์การขนส่งงัวควายมากกว่า สาม ปี บริการพี่น้องแบบ วี ไอ พี เลย รวดเร็วทันใจ แถมยังมีบริการเก็บเงินปลายทาง โอนเงินให้พี่น้องทันที สนใจใช้บริการเบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า เก้า หนึ่ง ห้า เจ็ด เจ็ด สอง ศูนย์ หนึ่ง และ ศูนย์ หก สอง ห้า แปด สี่ หก เก้า เจ็ด เจ็ด รับรองบ่ผิดหวังพี่น้องเอ้ย
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชนัฐปภาฟาร์ม มื้อนี้สิพาพี่น้องมาเปิดราคาควายคือเก่าแล้วครับ อย่าลืมกดติดตามเพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปดีๆ ราคาควายถึกๆ ไปเบิ่งกันเลยครับ พี่น้องผู้ใดกำลังมองหาควายดอน ไปพ้อกับเจ้าของเราก่อนพี่น้อง ครับสวัสดีครับ มื้อนี้เราอยู่กับคุณพี่หยังครับ
ชื่อเฟิร์นค่ะ
อยู่กับน้องเฟิร์นเนาะ
จ้า
พิกัดเขาอยู่ไสครับ
อยู่คอนสารจังหวัดชัยภูมิจ้ะ
คอนสารบ้านอยู่ในคอนสารเลยเด้อเนาะ
อยู่ในคอนสารเลยจ้ะ บ้านน้ำพุปางวัวจ้ะ
บ้านน้ำพุบางวัวมื้อนี้มีจักตัวครับ
มีสามโตวจ้ะ
มื้อนี้เราสิเปิดราคาสามตัวไปพ้อกับตัวแรกเลยครับ ตัวแรกเราซื้อว่าน้องหยังครับเนี่ย
น้องขวัญทิพย์จ้ะ
เป็นควายเพียกเลยพี่น้องขวัญทิพย์
เข้าไปเลยไหม
ขวัญทิพย์สูงลายมันในขวัญทิพย์
สูงหนึ่งร้อยสามสิบห้าเซนจ้ะ
ร้อยสามสิบห้า
จ้ะ
ผมมีกะจะน้อยเนาะ กะมีกะบ่พอ
โอ้
กะกะบ่มีครับ
กะบ่มีเป็นควายเพียกที่สะอาดที่ดีพี่น้อง
เผือกสีชมพู
อืม
ครับ
เผือกสีชมพู
อายุจากเดือนแล้วเหรอก่อน
สองปีกว่า ป้าน้ำนม ยังบ่ลดจ้ะ
ฟันน้ำนมบ่ทันโลนกะประมาณสองปีหน่อยๆนี่ล่ะ
อืม
แต่ฟันน้ำนมยังอยู่
ท้องสี่
ท้องสี่เดือน ควายสาวท้องแรกจ้ะ
เอาท้องแรก
หนูพูดดีๆหน่อย
ท้องกับตัวใดครับ
ท้องกับควาย
สายฟ้าตัวนี้
นี่จ้ะ เจ้าอุ้มเงินชุมแพ
อุ้มเงิน อันนี้เป็นตัวเปียกตัวเปียกนี่ทับข้างนึงติด
แม่นจ้ะ
บ้านกุดแข
เดี๋ยว
ราคาเดี๋ยวเปิดไว้เท่าไหร่ครับ
เปิดอยู่ห้าหมื่นเก้าพันต่อรองได้จ้ะ
เก้าพัน ราคาต่อรองได้ด้วยพี่น้องเป็นควายเปียก
อืม
หางดีเด้อพี่น้องหางก็ดีดี เบอร์โทรศัพท์เบอร์ใดครับบอกพี่น้องเพิ่น
ศูนย์เก้าหก
ครับ
หกห้าเจ็ด สี่เจ็ดหกห้า ติดต่อเฟิร์นได้เลยค่ะ
โทรมาหาน้องเฟิร์นได้ มาเบิ่งตัวจริงได้เด้อพี่น้อง ผมตีเต้าครบอยู่เนาะพ่อเนาะ
ครบครับ ครบผมมีตำหนิ
ใช่แล้วไปเบิ่งตัวที่สองเลยครับพี่น้องครับมาพ่อกับตัวที่สอง ตัวที่สองแล้วซื้อว่าจังไหนน้องเฟิร์ส
แม่วง แม่เขาวง
แม่วง
ชื่อแม่แม่วงจ้ะ
แม่วงความสูงเท่าไหร่ครับ
ร้อยสี่สิบจ้ะ
ร้อยสี่สิบ โอ้เรียกหลายพี่น้อง ปล่อยแล้วธรรมชาติเลยก็ได้พ่อ แม่วงนี่ สถานะท้องแล้วเป็นยังไงครับ
สถานะท้องได้สามเดือนกว่าแล้วจ้ะ อัลตราซาวด์เรียบร้อย
แต่สาวเรียบร้อย ท้องกับตัวเก่าแม่นบ่
แม่นจ้ะ พ่อพันธุ์
เอกสารครับผม
เอกสารไป
นี่พอพัน เจ้าอุ้มเงินชุมแพ นี่พอพันด้วยพี่น้อง
สามเดือนครึ่ง
พอเรารับประกันท้อง
สามเดือนครึ่ง เศร้าแล้วเศร้าเบิ่งแล้ว
สาวเรียบร้อยเนาะ
ครับ
ซาวด์เรียบร้อยจ้ะ
จ้างหมอ
พอพันเป็นปานสุรินเป็นสายปานสุริน ตัวนี้เปิดราคาไปเท่าไหร่น้องเฟิร์น
หกหมื่นเก้าพันบาทจ้ะ ต่อรองได้
หมื่นเก้าพัน ติดจะเลี้ยงอยู่พี่น้องลูกตัวที่ใดครับเนี่ย
ลูกตัวที่ห้าจ้ะ ในท้องนี่โตที่ห้า
ครับลูกตัวที่หาในครอบครองแต่ว่าความสมบูรณ์มัน
พาลี
ยังเป็นสาวอยู่ ตัวนี้มีตำหนิมั้พ่อ
ไม่มี
มันหางคดๆหน่อยนึงมั้ง
หางคดหน่อยนึงสิ ใบหูฟ้อนล้ำเลยพี่น้องเป็นสายเพชรอุดรที่ไหนปุ๊บ
สายเพชรอุดรเหรอ
เดี๋ยวเบิ้งหางด้วย
ไม่หรอก
บ่คดดอกพ่อ
มันปกติ
หางดีอยู่ครับ
ไม่มีตำหนิ
ราคาเราเปิดไว้ หกหมื่นเก้าพัน มาเบิ่งตัวจริงได้พี่น้อง ครับเรายังมีพอพันธุ์อีก ตัวหนึ่ง ผู้ใดกำลังมองหาพอพันธุ์ ครับพอพอกับตัวสุดท้ายเป็นพ่อพันธุ์ พ่อพันธุ์เราชื่อว่าจังไดครับน้องเพื่อน
ชื่อว่าน้องฟ้าลั่นจ้ะ
ของฟ้าลั่น
ฝาลั่น
โอ้แข้งขาเพิ่นมาดีอยู่พี่น้อง
ลูกสาย
ฟ้าลั่นนี่ความสูงเท่าไหร่ครับ
หนึ่งร้อยสามสิบห้าเซนจ้ะ
ร้อยสามสิบห้า หน้าหน้าเขานี่รอเลยเนาะ เบื้องหน้าเขาดูป่ะจับเบื้องหน้าเขาดีๆดู
ค่อยรุ่นไหม
ครับ หน้าเขารอ เข้าสนามเลยเด้อพี่น้อง
ลูกฝาปังแต่ริ้ว
อายุ จักเดือนครับ
หนึ่งปีหกเดือนจ้ะ
ปีหกเดือน อันนี้ปลาปัง สุดยอดพ่อพันธุ์เลยพี่น้อง ผู้ใดกำลังมองหาเอาไปปั้นเอาได้อพี่น้อง เอกสาร บ่มีตำหนิเลยเนาะพ่อเนาะ
บอกครับบ่มีตำหนิ
อ่าเขาเราจะรอเลยพี่น้องยางรอเลย
ผ่อนก็สวย
ควรดี
ความดีความ
ราคาเท่าไหร่ครับเปิดไว้
สามหมื่นเก้าพันบาทต่อรองได้จ้า
สามหมื่นเก้าพัน ผู้ใดกำลังมองหาไว้มีสาย ลูกซ้ายของปลาปัง ไข่กับเพียงกันจะติดท้ายไข่ให้เบิ่ง ไข่เพียงกันดีดี ครับเบอร์โทรศัพท์ไว้อีกจากรอบนี้น้องเฟิร์ส
ศูนย์เก้าหก
ครับ
หกห้าเจ็ดสี่เจ็ดหกห้าจ้ะ
ครับ
ควรดู
ครับไข่เพิ่นดีพี่น้องไข่ก็ดีไข่ก็ดี หน้าเขาสวย เบิ่งหน้าเขาดูพ่อคือรอแต่ ครับสนใจกับยิงกลางมาหาน้องเพิ่นได้ เราเปิดไว้สามตัวนี่แหละ แม่นั่นบ่เปิดสิพ่อ กันมากก็จังมาเบิ่งเอาเนาะ
ตัว ตัวนั้นมันมันผอมอยู่
ครับ
ตัวนั้น สายอุทัย
ครับ
อันนี้เปิดคือ แยกเป็นตัวก็ได้
ครับ
ที่ยกก็ได้
พี่น้องมักตัวใดก็มาเบิ่งเอาเนาะ
แบ่งเป็นตัวก็ได้
ครับสั่นเก่าไว้ส่ำนี้ก่อนพ้อกันคลิปหน้าสวัสดีครับ